เดี๋ยวเราจะเสริมจมูกให้น้องเมย์ปรับโครงสร้างตอกฐานกระดูกจัดเต็มแบบ full option เอาให้แบบพุ่งไปเลย
อันนี้ตอนที่ทำนี่คือคุณหมอมือเบามากไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะแล้วพอทำเสร็จมาก็คือประทับใจในทรงที่คุณหมอเลือกให้ค่ะ ค่ะเมย์นะคะ เมย์ก็จะมีปัญหาเรื่องจมูกสั้นแล้วก็ปลายไม่โด่งค่ะแล้วก็มีตรงฐานจมูกใหญ่ ก็เลยจะมาแก้จมูกค่ะแก้ให้เข้ากับใบหน้า ที่เลือกมาทำจมูกที่ MST clinic นะคะเพราะว่าเห็นรีวิวจาก Facebook แล้วก็เห็นเวลาเขารีวิวอย่างเงี้ยเขาไลฟ์สดตลอด คือเราก็คือชอบอยู่แล้วอะค่ะ ใช่เห็นแต่ละเคสนี่คือจมูกสวยแล้วก็เลยเลือกที่นี่ค่ะก็ใช้ เวลาที่ดูรีวิวมาประมาณ2อาทิตย์หนูก็จองเลย ว่างวันนี้ก็คุณหมอก็เลยแนะนำให้เราตอกฐาน แล้วก็มีรองเนื้อเยื่อปลายค่ะแล้วก็มีเย็บ interdome ค่ะ เดี๋ยวมารอดูนะคะผลงานที่หลังทำเสร็จแล้วจะเป็นยังไงค่ะจะสวยไหม <laughs> ค่ะจะเข้ากับหน้าไหมอะค่ะ
ขออนุญาตเดี๋ยวหมอพาดูจมูกของน้องเมย์นิดนึงนะครับ จมูกน้องเมย์เนี่ยมีมิติของความใหญ่นะครับที่ทำให้จมูกไม่ค่อยสวยเนาะที่เราคุยกันเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ปลายจะดูสั้นตรงช่วงนี้นิดนึงนะครับ เราก็เลยวางแผนการรักษากันนะครับ คือเดี๋ยวเราจะเสริมจมูกให้น้องเมย์ปรับโครงสร้างตอกฐานกระดูกจัดเต็มแบบ full option เอาให้แบบพุ่งไปเลย น้องเมย์บอกหมอว่าอยากได้แบบไหนคะลูกพุ่งแบบถึงดาวอังคารไปเลย แซวเล่นนะคะน้องเมย์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสริมจมูก slope ปลายพุ่งเนี่ยมันจะพุ่งขนาดไหนเดี๋ยวรอดูการเปลี่ยนแปลงของน้องเมย์นะคะ
ค่ะทำเสร็จแล้วนะคะอันนี้ตอนที่ทำนี่คือคุณหมอมือเบามากไม่รู้สึกเจ็บเลยค่ะแล้วพอทำเสร็จมาก็คือประทับใจในทรงที่คุณหมอเลือกให้ค่ะ ก็อันนี้ก็คือเชิญชวนนะคะให้มาทำที่คลินิกนี้ค่ะอันนี้คือพนักงานทุกคนคือใจดีมากคุณหมอมือเบามากค่ะ MST clinic บ้านนี้มีแต่ความสวยค่ะ